ยกสี่ขึ้นมานี่ราคาอยู่ที่อีสานเหนือมุมแดงนะครับประมาณยี่สิบช่วงตัวครับ ยกที่แล้วมีหมัดมีศอกคอยดักครับวงในก็ตีสู้นะครับอีสานเหนือ ปานเพชรก็เนี่ยครับ ต้องเน้นกินที่วงในครับ ด้านล่างพี่เลี้ยง พี่เปิ้ลนครบอกให้มีศอกนำเข้าไปหน่อยครับ มุมน้ำเงินปานเพชร เล็กกว่าแต่แข็งแรงครับอาวุธออกหนักๆเลยครับอีสานเหนือ ยกที่สี่นะครับ ดูเกมยังต่อไม่ติดเลยครับปานเพชรครับ ตีเข่าขวาเอาโดนศอกอีกครับ ศอกคอยดักไว้ครับอีสานเหนือ มีจังหวะดักฟันดักแทงเอาไว้นะครับอีสานเหนือครับ ปานเพชรเดินเข้าไปอีสานเหนือรอถอยตั้งรับแล้วก็เลือกออกครับ
ตีเข่าตีทั้งวัน ยามาได้ เข้าไปมันเลือกไอ้แดงตั้งฟันไอ้นี่มันก้มหน้าเข้าไปมุดเข้าไป
ถีบไว้ก่อนครับอีสานเหนือ
พอแล้วกล้าเข้าแล้วแหยงแล้ว แหยงตีนแล้ว แหยงศอกแหยงตีนดักถีบเนี่ยเขาเดินเข้ามาดักถีบเป็นหน้าดีๆ หลอกหรือเปล่าลูกหลอกแล้วแบบแล้วก็ถีบเข้ากลัวกลัวแล้วก็แทงแรก
อ่ะต้องคำเป้าต่อไปแล้วครับปานเพชรครับ มายกที่สี่บรรยากาศย้วยซะแล้วครับ ต่อแพงครับมุมแดงอีสานเหนือครับ ปลายปลายยกที่สี่ครับ ถีบสกัดมีศอกคอยดักนะครับเอาหมัดซ้ายต่อยเข้าไปครับปานเพชร หมดสี่ยกครับขาดลอยเลย หมดสี่ยกขาดลอยเลยมุมแดงต่อขาดเลยครับหมดสี่ยก